ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในห้องวิจัยของผมนั่นเองนะ และผมเนี่ยมีหน้าที่ในการวิจัยแล้วก็ทดลองนะ แล้วก็ต้องมีหนูทดลองด้วยนะหนูทดลองในวันนี้ก็คือเจ้านี่เลยใช่ มันคือกันดั้มขอเรียกฉายาว่ากันดั้มคุงแล้วกัน ผมบอกแล้วกาแฟมันดีรู้สึกไม่ง่วงนอนเลยเว้ยในเมื่อชื่อกันดั้มคุงมันน่ารักเกินไปผมจะตั้งชื่อมันใหม่นะ ทัฟฟี่คุงแล้วกันเอาล่ะทัฟฟี่คุงมันอาจจะเจ็บหน่อยนิดนึงนะมันเจ็บเหมือนโดนตัดทิ้ง มาดูปฏิกิริยาดีกว่าว่าทัฟฟี่คุงจะเป็นยังไง ปฏิกิริยาปกติรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะทัฟฟี่คุงทัฟฟี่คุงเป็นไรนี่โอ้แย่แล้ว น็อกแล้วทัฟฟี่คุงน็อกแล้วฉันจะปลดปล่อยแกเอง เฮ้ยเฮ้ยทัฟฟี่คุงเป็นอะไรทัฟฟี่คุง โอเคเรามีทัฟฟี่คุงคนใหม่แล้วนะคนเก่า เขาลาออกไปแล้ว ตาผ้ามัวต้องการกาแฟนี่ดื่มเพื่อเอาเลิกเอาใช้ เอาล่ะทัฟฟี่คุง V2 ได้เวลารับยาแล้วฉีดอ๋อโดนไปแล้วหนึ่งมันเจ็บเหมือนมดกัดนะลูกก่อนที่จะรอทัฟฟี่คุงมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขอไปเอายาเพิ่มก่อนแต่ผมขอเติมกาแฟแป๊บนึง นี่สุดยอดไปเลยเฮียเทสีขาวได้สีน้ำตาล นายทัฟฟี่คุงเป็นไงบ้างวายทัฟฟี่คุงกูเป็นเฮียเลยเนี่ยทัฟฟี่คุงเดี๋ยวฉันจะรักษาแกเองฉันมาแล้วเอายาตัวใหม่มา อ้าวฉีดบ่ได้ฉีดบ่ได้ฉีดสิจุดอ่อนแกอยู่ตรงไหน <laughs> มันมีคนมามองคนมามอง ไปแล้วทัฟฟี่คุงไปแล้วมนุษย์เสาหินตรูหานี่เล่นแล้วเลอะเทอะเนี่ย เอาละคนใหม่มาโอ้ทัฟฟี่คุงนายยังไม่ตายโอเคนายแค่โดนดัดแปลงนิดหน่อยเอาล่ะทัฟฟี่คุงได้ยาแล้ว โอเคโดนแล้วทุกอย่างปกติแต่รอยามันออกฤทธิ์ก่อนทิฟฟี่คุงฉันกลับมาแล้วเป็นไงบ้างก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่หว่า อุ้ยอุ้ยทิฟฟี่คุง ไม่ ทิฟฟี่คุงเอาทิฟฟี่คุงคนใหม่สวัสดีฉีดวัคซีนใน2 เข็มเลยอาการเป็นไงบ้างทิฟฟี่คุงฉันกลับมาแล้ว รู้สึกว่าทิฟฟี่คุงจะปกติดีนะ โอ้ยเหี้ย ปกติก็แปลกวัคซีนอีกเข็มนึงเอาไปแดก โอเคเข็มนั้นอาจจะทำให้นายเพลียก็ได้นะเพื่อความปลอดภัยกูจะล็อกมึงไว้ก่อน โอเคฉันกลับมาแล้วทัฟฟี่คุงโอ้ทัฟฟี่คุงนายไปโดนอะไรมาน่ะโอ้โหแย่ละนายยังโอเคใช่ไหมเพื่อความแน่ใจเอาไปอีกสักเข็มแล้วกัน ฉี่ให้โดนสิเฮ้ยฉี่มันอยู่ตรงไหนวะ ทำไมกูฉีดมึงไม่ได้ <laughs> bye bye ทัฟฟี่คุงอ้อสวัสดีทัฟฟี่คุงวัคซีนนี่ไปเดียกเอ้าไม่นะฉันต้องการกาแฟ ดื่ม ต่อตัวโอเคทัฟฟี่คุงรอสักแป๊บหนึ่งโอ้ยทัฟฟี่คุงนายวิ่งได้แล้วโจนี่นั่นนายใช่ไหมไปเด็กสักเข็มหนึ่งอีกเข็มหนึ่ง ว้ายทัฟฟี่คุงเอ้าสวัสดีทัฟฟี่คุงคนใหม่ฉีดไฟเซอร์เข้าตัวนี่เข้าไปเรียบร้อยแล้วกูหนีแล้วไม่อยู่โอเคฉันกลับมาแล้วทัฟฟี่คุง เฮ้ยเดี๋ยวทัฟฟี่คุงมีปืนเอาปืนมาจากไหนทัฟฟี่คุงไอ้สักเข็มหนึ่ง โอ้ยไม่ทัฟฟี่คุงนายกลายเป็นไอ้ทัดไปแล้วไม่มีใครรับงานกูเลย ไอ้โอเคไปอีกสักเข็มหนึ่งทัฟฟี่คุงรออยู่นี่นะเดี๋ยวไปเอายาอีกเข็มหนึ่งก่อนมันจะมีทัฟฟี่ตัวไหนที่มันอยู่ยืนยาวเหมือนโจเซฟบ้างวะกลับมาแล้วทัฟฟี่คุง ตอนแรกทัฟฟี่คุงมีปีกป่าวะไอ้เข็มหนึ่งไปให้โอเคไปไงบ้างทัฟฟี่คุงโอ้ทัฟฟี่คุงเฮ้ยเชี่ยทัฟฟี่คุงถือดาบแล้วดาบโบราณสงสัยแอสตาเข้าสิงทัฟฟี่คุงรอฉันประเดี๋ยวได้แต่ฉันจะหาทางแก้ให้เองทัฟฟี่คุงฉันมาแล้วโอ้พระเจ้าช่วยไม่อากาศในหนักมากเลยไม่ต้องห่วงนอนพักกัน 2-3 ชั่วโมงกันเหลือก็หาย โอเคฟี่คุงนายมีปีกตั้งแต่เมื่อไหร่มีปืนด้วยโอ้ทัฟฟี่คุงถือเลื่อยแล้ว Chainsaw Man เฮ้ยมันเล็งคนข้างห้องทัฟฟี่คุงนายอย่าเพิ่งเป็น Chainsaw Man ขอฉีดอีกเข็มหนึ่งฉีดสิ โอเคโดนแล้วนายจะได้กลายเป็นอสูรกายเดี๋ยวกูรอดูก่อนว่ามันจะระเบิดไหมฮัลโหลเพื่อนนายยังโอเคใช่ไหม งั้นถ้าโอเคเอาไปอีกเข็มแล้วกัน โอเคกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่ทัฟฟี่คุง ทัฟฟี่คุงจะอยู่ในดวงใจของทุกคนตลอดไปนะครับยังไงทัฟฟี่คุงก็มาแล้วไอ้เข็มนึงนะ เอามากูตายตัวอะไรหลุดวะ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยลืมทัฟฟี่คุงไปเลยทัฟฟี่คุงยังอยู่ดีใช่ไหม ทัฟฟี่คุงทัฟฟี่คุง <laughs> เศร้าเดี๋ยวนะทำไมผมสร้างหุ่นไม่ได้อีกอะ โอ้ทัฟฟี่อ้าวไม่เห็นดูเอาล่ะทัฟฟี่คุงเจ็บนิดนึงนะ นี่โอเค เฮ้ยอะไรทิฟฟี่คุงอยู่ไหมทิฟฟี่คุง เดี๋ยว ทิฟฟี่คุงทำไมตัวเหลือแค่นั้นอ่ะเอาละหุ่นทดลองป๊อฟฟี่คุงไปดอกหนึ่งโอเคครบรู้สึกว่าป๊อฟฟี่คุงจะผิดปกติทางร่างกายนั่นก็ขอตัวอย่างเลือดหน่อยแล้วกันตัวอย่างเลือดอย่าทำอะไรกูนะ โอเคได้แล้ว เฮ้ย ทัฟฟี่คุงเฮ้ยทัฟฟี่คุงเฮ้ยเหี้ย